ในโลกที่ข้อมูลคือหัวใจ ทุกองค์กรต้องการโครงสร้างที่ไว้ใจได้ และนี่คือ Server Black Box พื้นที่ที่เราจะถอดรหัสระบบเบื้องหลังให้คุณเห็นทุกมุม
เคยไหมครับ เวลาเดินผ่านห้องเซิร์ฟเวอร์ของบริษัท แล้วเห็นตู้เหล็กสีดำๆ มีไฟกระพริบถี่ๆเต็มไปหมด แล้วแอบคิดในใจว่า ข้างในนี่มันทำงานอะไรอยู่กันแน่ ถ้าดับขึ้นมาชีวิตทั้งบริษัทจะพังไหม วันนี้ Server Black Box จะพาคุณเข้าไปหลังตู้เซิร์ฟเวอร์ ไปดูทีละส่วนเลยครับว่า องค์กรหนึ่งแห่งเขาใช้อะไรอยู่บ้าง เบื้องหลังระบบ IT จริง ๆ คืออะไร ปกติเราคุ้นกับคอมพิวเตอร์ส่วนตัว โน้ตบุ๊ก หรือแม้แต่มือถือใช่ไหมครับ แต่พอเป็นระดับองค์กร ข้อมูล ลูกค้า ระบบบัญชี เว็บไซต์ แอปภายใน กล้องวงจรปิด ระบบ AI ทั้งหมด มันไปรวมกันอยู่ที่ด้านหลังที่เราไม่ค่อยได้เห็น ตรงนั้นแหละครับ คือโลกของเซิร์ฟเวอร์ Storage และ Network ถ้าด้านหน้าคือพนักงานกับลูกค้า ด้านหลังก็คือสมอง ความจำ และเส้นประสาทของทั้งบริษัทนั่นเอง ในหนึ่งองค์กรไม่ได้มีแค่เซิร์ฟเวอร์กองรวมๆกันมั่วๆนะครับ แต่เขาจะแบ่งหน้าที่กันชัดเจน คล้ายๆ แผนกในบริษัท อย่างแรกคือ Application Server เอาไว้รันโปรแกรมต่างๆ เช่น ระบบ ERP ระบบบัญชี ระบบ HR หรือระบบหน้าร้าน ทุกครั้งที่พนักงานกดใช้งานโปรแกรมภายใน นี่แหละครับคือเครื่องที่ทำงานอยู่เบื้องหลัง ต่อมาคือ Database Server เอาไว้เก็บข้อมูลสำคัญ เช่น ข้อมูลลูกค้า ยอดขาย สต็อกสินค้า ถ้าเครื่องนี้ล่มเมื่อไหร่ ทุกอย่างสะดุดทันที อีกส่วนหนึ่งคือ File Server หรือ Storage Server ใช้เป็นที่เก็บไฟล์งาน แชร์ไฟล์กันทั้งองค์กร โดยเฉพาะไฟล์ใหญ่มากๆ อย่างวิดีโอ งานออกแบบ หรือรูปภาพความละเอียดสูง และในยุค AI มาแรง หลายองค์กรก็เริ่มมี GPU Server หรือ AI Server เป็นของตัวเองมากขึ้นเรื่อยๆ สำหรับเอาไว้ประมวลผลงาน Machine Learning Deep Learning ไม่ว่าจะเป็นเทรนโมเดล วิเคราะห์ภาพจากกล้อง หรือวิเคราะห์ข้อมูลจำนวนมหาศาล สุดท้ายที่มักถูกลืม แต่สำคัญมากก็คือ Backup Server คอยเก็บสำรองข้อมูลเผื่อฉุกเฉิน เวลา Ransomware โจมตี หรือระบบหลักมีปัญหา ตอนทุกอย่างปกติเราอาจไม่เห็นคุณค่า แต่ตอนเกิดเหตุจริง ๆ นี่แหละครับฮีโร่ตัวจริง ลองคิดภาพบริษัทที่มีไฟล์เอกสาร 10 ปี วิดีโอกล้องวงจรปิดหลายร้อยกล้อง และระบบ AI ที่ต้องเก็บทั้งภาพ ทั้ง log ทั้งข้อมูลลูกค้า ถ้าเก็บด้วยฮาร์ดดิสก์ธรรมดาธรรมดาแบบคอมพิวเตอร์บ้านเรา ก็คงไม่ไหวแน่ องค์กรเลยต้องใช้ระบบ Storage ระดับ Enterprise อย่างเช่น SAN หรือ NAS ที่ออกแบบมาให้รับโหลดหนัก ต่อขยายได้ ทนทานกว่า และมีฟีเจอร์ด้านความปลอดภัยและสำรองข้อมูล ยิ่งองค์กรที่มีทั้งระบบธุรกรรม ระบบ AI ระบบกล้อง และระบบไฟล์งานของพนักงาน Storage จะกลายเป็นฐานรากที่สำคัญมาก ๆ ต่อให้คุณมีเซิร์ฟเวอร์ดีแค่ไหน Storage แรงแค่ไหน แต่ถ้า Network ไม่ดี ทุกอย่างก็จะอืดเหมือนคอขวดครับ ในห้องเซิร์ฟเวอร์เลยจะมีสวิตช์ระดับกิกะบิต 10 กิกะบิต ไปจนถึง 25 หรือ 100 กิกะบิต มี firewall Router และโครงสร้างสายแลน สายไฟเบอร์ เชื่อมระหว่างตู้ต่างๆ ทั้งหมดนี้ทำให้พนักงานเข้าถึงระบบได้ไว ระบบ Backup ทำงานตอนกลางคืนได้ไม่ตัน กล้องวงจรปิดส่งภาพมาบันทึกได้ทัน และระบบ AI ดึงข้อมูลจาก Storage มาประมวลผลได้ตรงเวลา ในตลาดจริงมีผู้ผลิตเซิร์ฟเวอร์ Storage และ Network อยู่หลายเจ้า องค์กรจะเลือกตามงบประมาณ ประสิทธิภาพ Ecosystem และความคุ้นเคยของทีม IT ตัวอย่างเช่น ฝั่งเซิร์ฟเวอร์และ GPU Server สำหรับงาน AI หรือ HPC หลายองค์กรก็เลือกผู้ผลิตอย่าง Supermicro เพราะมีตัวเลือกหลากหลาย ตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ทั่วไป ไปจนถึง GPU Server ระดับ 4-8 GPU สำหรับงานหนัก ส่วนฝั่ง Storage ทั้ง SAN NAS รวมถึงงานกล้องวงจรปิด และการ Backup ก็มีผู้ผลิตอย่าง QSAN ที่โฟกัสด้าน Storage สำหรับงานองค์กรโดยเฉพาะ ใช้ในระบบธุรกรรม Virtualization หรือ Studio Media และ VFX แต่หัวใจสำคัญไม่ใช่ยี่ห้อไหนดีสุด จุดสำคัญคือ องค์กรเข้าใจงานตัวเอง และเลือกส่วนผสมของเซิร์ฟเวอร์ Storage และ Network ให้เหมาะกับ Use Case ของตัวเองมากที่สุด ในคลิปต่อ ๆ ไปจาก Server Black Box เราจะค่อยๆ แกะให้ดูทีละส่วนครับ ทั้งเรื่อง SAN NAS Dash ว่าต่างกันยังไง GPU Server หน้าตาแบบไหน เหมาะกับงานอะไร RAID แบบไหนปลอดภัย และ Data Center จริง ๆ เขาวางระบบ Cooling และ Power กันยังไง ทั้งหมดนี้เพื่อให้คุณเข้าใจว่าหลังตู้เซิร์ฟเวอร์ที่เคยเป็นแค่ตู้ดำๆมีไฟกระพริบ จริง ๆ แล้วมันคือหัวใจที่ทำให้ธุรกิจทั้งบริษัทเดินต่อไปได้ทุกวันครับ